เธอว่ายาวเลยใช่ไหม โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่สติปัญญาสูงมากๆแล้วก็ค่อนข้างหื่นด้วย มีพฤติกรรมรักร่วมเพศ นะก็คือใช้รูจมูกแทน ก็คือสวบเข้าไปในรูจมูก มีพฤติกรรมแบบล่าแบบแมวน้ำลุมโทรมแล้วก็พากันไปปี้ยาก็มีนะผียาไม่ใช่ปี้ยาเอ้ยปี้ไม่ใช่ละผียา อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ว่ายาวเลยใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่ง นักเรียนรู้ไหมว่าช้างอ่ะไม่ต้องโยกเลยนะ มันสามารถขยับแค่องคชาตได้ ก็คือแบบอยู่เฉยๆอย่างนี้เลย เคยเห็นด้วย อันนี้ของนกเป็ดน้ำที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่ไส้เป็ดนะจูเป็ด ประมาณศอกหนึ่งนะจูอ่ะ น่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณศอกหนึ่ง เขาใช้เป็นบ่วงรัดตัวเมียแล้วเอาส่วนปลายอ่ะซวบเข้าไป ใช้เป็นบ่วงด้วย อันนี้ของเพรียง ก็คือครูอธิบายหลักการให้ฟังนะสมมุติเธอเข้าไปในคาเฟ่ใช่ไหมสมมุติเธอเป็นเพรียงเข้าไปในเพรียงคาเฟ่ แล้วเธอสนใจเพรียงตัวนั้นมากๆเธออยากได้เขาใช่ไหม เธอสมมติเธอเป็นเพรียงตัวผู้เธอก็ยืดจูไปจึ๊กเลย เราอยู่เชี่ยโดนแล้วว่ะ โดนสืบโดนซวบแล้วอะ แบบนี้เลยอันนี้คือเพรียงอยู่เฉยๆเลยแล้วเราก็ยืดจูเอาเหมือนมือแม่นาคแต่เป็นจู แต่หนักสุดคือหมึกเนี่ยมันจะมีเส้นหนึ่งที่เอาไว้สืบพันธุ์เลยสมมุติเราครูเป็นหมึกตัวเมียที่คุณเลิศอะตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยนะตัวผู้ชอบมากว่ายไปไหนตัวผู้ก็ติดใจอะไรเงี้ยตัวผู้อ่ะมันจะถอดหนวดที่มีถุงสเปิร์มอยู่ข้างในแปะไว้ คือพูดง่ายๆเหมือนเธอถลกองคชาตแล้วก็แปะไว้ที่หมึกตัวนั้น ใช่มันมีหนวดเส้นหนึ่งที่จะมีสเปิร์มอยู่ข้างในตรงนั้นแปะแปะดังนั้นหมึกบางตัวก็จะมีถุง แบบสเปิร์มอะแปะเต็มตัวเลยก็มี นะเนี่ย ก็คือพวกหมึกงวงช้างถ้าพอใจก็ถอดให้ได้ ใช่ อุ๊ยมีเรื่องเล่าอีกเยอะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไว้คุยกันต่อในคลาสถัดไปเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาสเปิร์มที่ยาวที่สุดในโลกมาให้ดู หรือจะดูเลย ยังไม่ขึ้นเรื่องสเปิร์มเลยนะไม่มีอะไรเล่าแล้วนะ นี่ไง อันนี้คือ1สเปิร์มนะไม่ใช่หลายสเปิร์มแต่หางมันยาวมากๆสิ่งนี้เราเรียกว่า mating plug plug ที่แปลว่าจุกคอกในการอุด mating แปลว่าการ สืบพันธุ์ผสมพันธุ์ mating กัน mating plug คือเป็นการที่สเปิร์มของแมลงวันตัวผู้ฉีดเข้าไปในตัวเมียแล้วอุดไม่ให้ตัวอื่นเข้าไปได้โดยการที่ใช้หางของสเปิร์มยาวๆนี่แหละให้มันอุดไว้ตัวอื่นจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับตัวเมียของฉัน นี่แหละมีเยอะเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังแบบจู อ๋อมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอันนี้ให้ดู มีอันนี้ให้ดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน ปึ๊บ อันนี้หนอนตัวแบนเห็นจูเขาไหม พวกหนอนตัวแบนเห็นจูไหม อันนี้คือตัวผู้ มันต้องเอาจูมาฟันกันเอาจูสู้กันชิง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  จูสู้กัน เอาจูสู้กันเพื่ออะไร ไม่ใครโดนแทงตัวนั้นได้เป็นตัวเมียนะ เสียง ชวบกูเป็นตัวเมีย จริง เดี๋ยวไปเรียนคราวหน้า